โอ๊ยโตออกไปต้องได้ cast งานแน่เลยอะ cast งานรู้รู้ไหม cast งานเป็นไงเดี๋ยวแอบเล่าให้ฟัง
ไหนก็คือ
cast งานเนี่ยจะเป็นการเหมือนแบบสมมติ สมมติหนูจะต้อง cast ละครหรือละครเวทีอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบทมาให้ถูกปะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะต้องทำก็คือไม่มีเวลาทำการบ้านเลยอะเนี่ยมีเวลาเท่านี้ให้อ่านแล้วก็เล่นกับกล้อง ซึ่งเล่นกับกล้องอะพี่ไม่ชอบมากเลยอะ
เขินเนาะ
เหมือนไม่ใช่คนอะมองเข้าไปในเลนส์แล้วคือยังไงอะเราจะรักเขาได้ยังไงวะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแต่ว่าเนี่ยคือสิ่งที่น้องอะฝึกเดี๋ยวอยู่ที่เนี่ยเขาก็ต้องฝึกบางทีอาจจะพูดกับกำแพงพูดอะไรเงี้ยรักกับนาฬิกาหรือรักกับรองเท้าเงี้ยเป็นแบบฝึกหัดแต่เอาจริงๆเราก็ต้อง cast เงี้ยรักกับกล้องโมโหกล้องหรือแบบ กล้องแย่งแฟนเราไปอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องทำให้ได้ถูกป่ะคือเนี่ยมันก็จะเป็นการ cast ซึ่งฝึกในบ้านนี่แหละแล้วออกไปพอเจอ cast งานนะจะ chill ละจะรู้แล้วว่าอ๋อก็ เล่นออกไปตามบทถือบทดูได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ออกไปก็การทำงานก็ไม่มีอะไรมากไม่ต้องซีเรียสนะครับทำมันให้ดีที่สุดพอ ทำมันให้ดีที่สุดเลยไปถึงเสร็จปุ๊บงานคือร้องเพลงเราตั้งใจร้องเพลงวันไหนก็ตามที่พี่ไปร้องเพลงแบบไม่ตั้งใจนะคนรู้คนทำงานรู้ทุกคนรู้หมดถึงเวลาเสร็จปุ๊บ อ๋ออ๋อนัททิวเอานัททิวไหมสมมติที่ออฟฟิศขายงานเอานัททิวไหมตอนนี้นัททิวกลับมาจากเกาหลีแล้วเนี่ยไปร้องเพลงได้อะไรเงี้ยนู่นเสร็จปุ๊บอ๋อนัททิวอ๋อ ครั้งที่แล้วมามาก็ไม่ตรงเวลาครับแล้วก็อ๋อดูไม่ค่อยตั้งใจเลยร้องแล้วก็รีบกลับเนี่ย เสียนึกออกป่ะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเหมือนน้องเรียนอยู่เนี่ยตั้งใจเรียนทุกวันนะครับออกไปข้างนอกเหมือนกันตั้งใจทำงานทุกวันที่มี อืม เวลาน้องอยู่ในบ้านหลังเนี้ยอย่างที่พี่บอกมันเป็นประสบการณ์ที่มันหาไม่ได้ที่ไหนเลย จริงๆถ้าพี่ย้อนเวลากลับมาได้พี่อยากจะย้อนกลับมานะ พี่อยากจะเหมือนน้องๆอ่ะในทุกๆรุ่นพี่อยากจะสละเวลาสามเดือนมาอยู่ในบ้าน เอ เอฟ แล้วก็เรียนหนังสืออ่ะแต่พี่ทำไม่ได้แล้วอ่ะ คือน้องทุกคนตอนเนี้ยเวลามันเขาดาวอยู่นะมันนับถอยหลังอ่ะเข้าใจปะครับ มันเริ่มแล้วมันก็นับถอยหลังทุกวันมีคนออกทุกวันเนี้ยที่พี่พูดเนี่ยทุกๆนาทีมันก็ผ่านไปแล้วก็บ้าน เอ เอฟ มันมีวันจบ จบแล้วจบเลยอ่ะ มันไม่มีวันที่จะแบบกลับเข้ามาเรียนอีกแล้ว แล้วก็วิธีการเรียนของที่เนี่ยอย่างที่บอกมันมีค่ามากประสบการณ์ที่นี่มันมีค่ามากนอกจากการเรียนมีอะไรที่มีค่าอีกอ่ะครูเพื่อนเนี่ย เพื่อนมิตรภาพเอ่ยอะไรเอ่ยเพราะฉะนั้นทุกๆวันที่เนี่ยครับอยากให้น้องตั้งใจทำมันให้เต็มที่มากๆจริงๆ พี่เป็นคนคนหนึ่งนะถ้าสมมติวันนี้พี่ไม่ได้เป็น เอ เอฟ แต่พี่อยากเป็น เอ เอฟ แล้วพี่ดู เอ เอฟ ทุกวันยิ่งตอนที่พี่ยังไม่ได้เป็น เอ เอฟ พี่ดู เอ เอฟ ทุกวันพี่กลับบ้านพี่เปิดดูพี่เชียร์พี่โหวตพี่แชทพี่ทำทุกอย่างที่แฟนคลับทำเพราะพี่เป็นแฟนคลับมาก่อน และพี่ก็อยากเข้ามาในนี้ วันที่พี่ดู เอ เอฟ แล้วไม่มีความสุขที่สุด คือวันที่พี่เห็นคนในบ้านไม่ตั้งใจ เพราะพี่รู้สึกว่าถ้าผมเข้าไป ผมจะตั้งใจกว่านี้ ผมจะทำมันให้ดีที่สุด แล้วผมแล้วพี่จะโมโหวันนั้นอ่ะ พี่จะดูแล้วแบบ ทำไมอ่ะอะไรเงี้ยทำไมถ้าเป็นเราเข้าไปอ่ะ ถ้าเราได้รับโอกาสที่จะประกาศว่าแบบ เป็นชื่อเราได้ก้าวเข้ามาในบ้านนี้แบบเนี้ย แล้วเราเข้ามานอนเข้ามากินเข้ามาเรียนแอะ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 นอนแอะแอะแอะนอนเงี้ยโมโหนะคนมันมีคนที่เสียโอกาสอยู่อะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาเห็นนะว่าเราอะ ใช้เวลาที่นี่อย่างคุ้มค่า อย่าลืมว่ามันนับถอยหลังอยู่ตอนเนี้ย จริง ๆ แล้วมันจบแล้วจบเลย
หนูจะไม่กล้านอนเลย <laughs> คืนนี้หนูจะไม่นอนเลยซ้อม
จะซ้อมแต่แปดโมงเช้า
<laughs> จริงๆ <coughs> ฮึกเหิมขึ้นมา
ไม่ต้องลงต้องหลับกันแล้ว
<laughs> ไอ้หลับอะหลับได้ แต่ว่าขอให้ตั้งใจ ขอให้ตั้งใจ ครูเขาสอนอะไรเก็บเก็บเกี่ยวมาเนาะ
คิวตลก
อืม